โอ้โหเขาขายไหม
แกะเป็นพระ ขายค่ะถ้าชอบอะไรเนี่ยขายเออเขาก็คุยราคาแล้วก็เขาก็มีการส่งให้ด้วย
อืม โอ้โหดูผืนนั้นดิ เขาคงขายแพงแหละขนาดเมื่อวานไม้แกะสลักอันเท่านี้ยังสองพันเลย โอ้โหดูโต๊ะนี้ดิ เลิศมากเลย คือคนไม่ชอบไม้เขาจะไม่เข้าใจนะ
เข้าใจ
<laughs> พี่เป็นคนชอบโอ้โหดูสิไม้หนาแบบนี้เลยอะ โอ้โหไม้หนามากอะ คือราคา หมดไปแล้ว
ต้องมาทานก็เพราะว่าสีอยู่จางไปหมด
อืม โอ้โหแปลว่านี่ของเก่าเหรอหรือว่าแกะสลักใหม่ก็มีคะ
แกะใหม่ก็มีเก่าก็มีแล้วก็ยังถ้าชอบอ่ะเนี่ยเข้าไปข้างในอีกมันเยอะเยอะอีก
มันเยอะมากเลยอ่ะ
ในที่ซุ้มข้างในนู้นนะคะ อ๋อแกะสลักไปก่อนนะ บางคนบอกว่าถ้าเข้ามาในเรือบางคนเอ๊ะเหลียวก็ลูกปั้นยิ้มให้ทำไงดี
อ๋อพี่ไม่กลัวนะพี่เป็นคนไม่กลัวพี่อาจจะตกใจช่วงแรกแต่พี่เป็นคนไม่กลัว แล้วเมื่อก่อนกลัวกลัวนะ แต่ว่า
แล้วทำไงจนไม่กลัว
มันไม่ใช่ว่า มาเจอแล้วจนไม่กลัวไม่ใช่ มันจะมีช่วงหนึ่งปัญหาชีวิตเราอะซึ่งมันจะเยอะมากเยอะจนแบบ
อ่า อันนี้ก็ไม่ทันไม่มีเวลากลัวแล้วอะไรประมาณนี้
ทำด้วยมันคือคนที่กลัวน่ากลัวที่สุดคือมนุษย์
มนุษย์ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นองค์เทพองค์หนึ่ง
คือมนุษย์น่ากลัวที่สุด อืม
เทพที่ว่าคนพม่าเขาจะนับถือ
จนมาถึงจุดนึงว่า ไม่มีอะไรนะโอ้เจ้าแม่กวนอิม พี่มีเจ้าแม่องค์หนึ่งพระเจ้าแม่กวนอิมแกะสลักเท่านี้เลย อยู่ในบ้านพี่
อืม
พี่ถึงได้เลิกกินเนื้อ
อ๋อใช่คนที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมไม่กินเนื้อ่
ใช
อืม
พี่เคยอธิษฐานว่าคือตอนนั้นเขาพี่ซื้อมาแค่หมื่นหมื่นเอ็ดนะตอนนั้นพี่พี่อธิษฐานว่า ตอนแรกกับพี่ซื้อรากไม้รากไม้ ไม้สักที่ใหญ่ๆอ่ะที่เป็นเขาแกะสลักเป็นรูปช้าง
อืม
ราคาหมื่นห้าพี่ก็เลยซื้อแล้วพี่ว่าเอ๊ะทำไมของเจ้าแม่กวนอิมทำไมถึงถึงถูกจังไม้สักเหมือนกันไม้สักทองเหมือนกัน พี่เลยบอกว่า ถ้า อีกสองปียังอยู่ พี่ถ้าพี่ได้ซื้อถ้าพี่ได้บูชาพี่จะเลิกกินเนื้อ
อ๋อ
เพราะพี่ก็คิดว่าหมื่นเอ็ดเองอะราคาหมื่นเอ็ดมันมันน่าจะไปเร็วมากเลยอะ
มันเป็นเจ้าของเลยค่ะแบบคล้ายๆแบบสไตล์เจ้าของ
ใช่ใช่ แล้วอีกสองปีจนพี่ลืมแล้วสองปีต่อมาพี่ยังเห็นอยู่อ่ะต้องซื้อแล้วสิ
มันเป็นแบบ
ก็เลยเลิกกินเนื้อมา
รอเจ้าของมันอย่างเช่นอันนี้อะค่ะของหนู
อ่า
อันนี้คือหนูไปหยิบที่ร้านพี่พี่ชายหนูมาก็ร้านพี่ชายหนูเปิดร้านหยกไว้ที่มันตะเลแบบนี้ตอนนั้นหนูแบบไม่ยังไม่ทำไกด์อาชีพไกด์แล้วก็หนูก็ออกจากงานที่เก่าแล้วก็ไม่ไม่มีงานก็เลยไปเฝ้าร้านแถบให้พี่ตอนนั้นคือหยกหยก
อืม อืม
วงนี้คือแบบว่ามีคนมาเที่ยวแล้วก็เขาชอบเยอะมากเลยมันใส
อืม
มันเงาด้วยแต่แต่ละคนคือแบบว่าเขาจะ
จับหน่อยนะเอาตัวเองใส่เข้าไปได้ยังไงมันเล็กมากเลย
ใช่เล็กก็เลยแบบว่า
เอออันนี้ถอดไม่ได้ใช่ไหม
คือถอดก็ต้องใช้สบู่อะค่ะ
ก็อ่าอ่าโอเค
อ่าแบบนี้ ก็ทีนี้ก็แบบว่ามีคนชอบอยากได้เหมือนกัน แต่ ไม่ได้เข้ามือไม่เข้ามือเขาไงคะทีนี้หนูไปปุ๊บหนูก็ไปหยิบมาใส่ทีนี้ร้านน้องที่ร้านบอกว่าอันนี้น่าจะเป็นของพี่แหละเพราะว่ารอน่าจะรอพี่อยู่อะไรเนี่ยก็หยิบมาใส่เลยไม่เอาออก
อ่า อ่า อืม โอ้โหดูสิ พี่ว่าก็มีเป็นแสนนะแบบเนี้ย แสนบาทนะ
เท่าไหร่ไม่รู้อะนะ
มีไหม
เขียนไว้ตรงนี้หนึ่งหมื่นแปดพันน่าจะเป็นดอลลาร์ป่ะ
โอ้โหหนึ่งหมื่นแปดพันดอลลาร์
เห็นหนึ่งหมื่นแปดพันอ่ะ
สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองแสนเกือบสองแสนน่ะเอ้ยไม่ใช่สองแสนสิ
อืม
หนึ่งหมื่นก็สามแสนแล้วนะหนึ่งหมื่นก็สามแสนกว่าบาทแล้วนะ
หนึ่งหมื่นแปดพัน
สามสี่โอ้โห แพงกว่าที่เราคิดไปเยอะเลย <laughs> แพงกว่าที่เราคิดไปเยอะเลย
ฮะ เนี่ยท่อนนี้ก็ถ้าเวลาเอาไปแกะนี่น่าจะแกะเป็นท่อนอะไรสวยมาก
โอ้โหเก้าอี้ตัวนี้นี่เลิศมากเลย
ข้างในร้านกาแฟก็เขาจะมีเก้าอี้มาสัตว์แบบนั้น
อืม
แต่นั่งไม่ค่อยสบายนะมันเหมือนตกตกไปยังไงก็ไม่รู้อะ
แล้ว
ที่นั่นก็ ที่ร้านก็กำลังแกะ
อ๋อตรงไหนคะ
แกะ แกะแบบ
เดี๋ยวนี้รู้ไหมว่าคนจีนเดี๋ยวนี้ก็แกะสลักไม้นะทั้งทั้งที่ก่อนก็ไม่เยอะแต่นี้ใช่คนจีน
คนจีนคนจีนแบบมา แกะสลักไม้เขาก็แบบ เขาแกะไม้ไอ้ที่เขาแไม้ที่เขาแกะก็เป็นของพม่าเนี่ยค่ะ
อ๋อ
พม่าเอาไปขายหมดเลย
อย่างถ้าอย่างหนูเห็นไอ้ที่ว่าเป็นไม้ใหญ่ใช่ไหมแล้วมันเป็นโพรงข้างในอ่ะเขาเข้าไปแกะเป็นเรื่องราวข้างในเลยใช่ที่คนจีนอ่ะนะเขาเอาไป
ค่ะ ของใช่ คนจีนเพราะไม้พม่ามีไม้เยอะก็คือแบบว่า แกะสลักนี่พม่าก็นิยมแต่จะไปเอาไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบเนี้ยพม่า
ไม่ไม่ไม่มีเหรอ
ไม่มี ไม่มีแบบว่าเหมือนเขาไม่ได้เรียนไงคะอย่างอย่างหนึ่งอะงานช่างอะไรอย่างเนี้ย นะ
อือหือ
นะคะนะคะมีแกะ ใหญ่มาก
เนี่ยใหญ่มาก โอ้ดูแค่โต๊ะดิ
โตแบบนี้ก็ราคาก็ปาไปกี่กี่ล้านจานแล้วเนี่ย แกะสลัก มาเข้ามา
อุ้ยอันเนี้ยมีเป็นล้านบาทอะพี่ว่า
อันไหนอันนี้เหรอ
หลายล้านบาทเลยล่ะ นี่ไงโอ้เขามาแกะแบบนี้ ของพี่บ้านพี่มีอันนึงแต่แกะเป็นช้าง ไม่ละเอียดแบบนี้หรอก อันนี้ไม้สักทองใช่ไหมเนี่ย
ไม่สักใช่ไม่สัก
โอ้โหเข้าไปได้ไหม
มังกร
อ้าว เลิศมากดูดิ เอาไปสัก
ตรงที่ว่ามีซุ้มดำๆตรงข้างของมันเป็นที่เก็บไม้สักหมดเลย
อืม
แต่เราเดินไปมันจะไกลต้องนั่งรถ
อืม